โอ้วันนี้นานมากเลยนะ เพราะว่าตอนนี้เขาออกจากพรรคพลังประชารัฐแล้วก็ไปตั้งพรรคใหม่กันเรียบร้อยนี่คือพรรคเศรษฐกิจไทย
ครับ
แต่ว่าเรื่องของการที่กลุ่มของผู้กองธรรมนัสถูกขับออกจากพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
ฮะ
มีคนไปยื่นร้องกับกกต.เอาไว้
อ่า
ว่าดำเนินการอย่างถูกต้องครบถ้วนตามกฎหมายหรือเปล่าตามขั้นตอนหรือเปล่า
อ่า คือไปร้องว่า ขับไม่ถูกต้อง คือมันก็เป็นเรื่องตลกนะ
<laughs>
คือคนถูกร้องเนี่ยอยากให้การขับออกจากพรรคเนี่ยถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคืออยากโดนขับ
ก็อยากโดนขับ
นะ คนไปร้องบอกว่า ขับไม่ได้
ค่ะ
ขับผิด อะไรแบบนี้นะ
งงค่ะงงนะคะก็เรื่องนี้เนี่ยนะคะก็เมื่อวานนี้ที่ประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.มีมติเป็นเอกฉันท์นะคะเห็นชอบตามที่สำนักงานกกต.เสนอก็คือไม่รับคำร้องเอาไว้พิจารณาค่ะในกรณีที่คุณสมัยรามันอุดมพร้อมพวกรวม156คนกับคุณถนอมแม่นสอนกับพวกรวม130คน
<laughs> งง
ที่บอกว่าตัวเองเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะคะอ้างว่าจะเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐยื่นเรื่องขอให้กกต.ตรวจสอบมติของพรรคพลังประชารัฐเมื่อ 19 มกราคม 65 ที่ขับกลุ่มของผู้กองธรรมนัสออกจากพรรคทั้งหมด 21 คนเป็นการกระทำด้วยมีชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะกกต.ก็บอกว่า คำร้องเนี่ยมีการยื่นให้กกต.ตรวจสอบช่วงต้นเดือนกุมภาที่ผ่านมาทางสำนักงานกกต.ได้ตรวจสอบรายชื่อผู้เข้าชื่อยื่นคำร้องทั้งหมดกับระบบฐานข้อมูลสมาชิกพรรคและเสนอต่อที่ประชุมกกต.พิจารณาไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อ 15 กุมภาพันธ์แต่ที่ประชุมกกต.ขณะนั้นเห็นว่ายังมีปัญหาเรื่องจำนวนสมาชิกที่เป็นผู้ยื่นคำร้องโดยควรมีการตรวจสอบคุณสมบัติของสมาชิกที่เป็นผู้ยื่นคำร้องทั้งหมดให้ถูกต้องครบถ้วนซะก่อนสำนักงานจึงได้มีการถอนเรื่องดังกล่าวกลับมาดำเนินการตรวจสอบใหม่โดยให้ตรวจสอบความเป็นสมาชิกพรรคและสอบถามไปยังผู้ที่มีชื่อยื่นคำร้องทุกคนว่าได้ลงชื่อโดยประสงค์ที่จะให้กกต.ตรวจสอบเรื่องดังกล่าวจริงหรือไม่ ก่อนสรุปข้อมูลและเสนอรายงานผลการตรวจสอบให้กกต.พิจารณานะคะเมื่อวานนี้ที่ประชุมกกต.ก็มีมติเป็นเอกฉันท์เห็นชอบตามนี้ก็ไม่รับคำร้องเอาไว้ค่ะ
คือสรุปว่าคนที่เข้าชื่อกันเนี่ยนะ
ค่ะ
หนึ่งเข้าชื่อไม่ครบพอไม่ครบปุ๊บก็ต้องใช้สสไม่มีสสเข้าชื่อด้วยเลย
ค่ะ
ก็สรุปคือเขาไม่ได้ชี้ขาดว่า ถูกผิดอะไรยังไง
ผิดไม่ผิด
การร้องเรียนนี้ไม่ประสบความสำเร็จหมายถึงว่าไม่เข้าเกณฑ์
โดยกระบวนการขั้นตอนยังไม่ถูกต้อง
ครับ
นะคะ
นี่ก็ผ่านไปอีกหนึ่งด่านนะครับสำหรับพรรคเศรษฐกิจไทย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ยังโล่งได้อยู่
ยังโล่งได้อยู่นะก็แปลกกันนะปกติแล้วเวลาการขับออกจากพรรคเนี่ยมันเป็นการทำโทษนะคุณทิยา
นั่นสิแต่เดี๋ยวว่าขับฉันออกไปเถอะ
นะขอให้การขับออกจากพรรคครั้งนี้ ถูกต้องด้วยเถิด
<laughs>
<laughs> ฉันอยากถูกขับ
ค่ะ